อยากรู้ไหมคะว่า style hippie Mix and Match แต่งตัวกันยังไง มาดูลุคแรกกันเลยค่ะ สำหรับลุคนี้นะคะ พลอยแต่งให้ดูเป็นสาว hippie แบบขาวทั้งตัว ไม่ว่าจะหยิบเลือกเสื้อที่เป็นพู่สีขาวมาใส่ ให้ match กับกางเกงลูกฟูกขาม้าสีขาว แล้วก็ยังเลือกหา accessory พวกกำไลสีๆเส้นเล็กๆนะคะ มาใส่ที่ข้อมือ กับกระเป๋าที่คล้ายกับย่ามสีขาว เท่านี้นะคะก็จะเป็นลุคแบบง่ายๆและเก๋อีกด้วยค่ะ ลุคที่สองนะคะ เน้นลายผ้าที่ดูเป็นชนเผ่ากันนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นหมวก หรือเสื้อที่มีลายปริ้นท์แบบ tribal และแน่นอนนะคะ กางเกงที่เป็นทรงขาบานสีดำเนี่ย ให้ดู match กับลายเสื้อขาวดำด้วย แล้วก็ลองหากระเป๋านะคะ clutch bag สีดำทรงเรียบๆนะคะ กับตุ้มหูขนนกสีขาว แล้วก็แว่นทรงกลมแบบ Ray-Ban นะคะ ก็จะดูเป็นลุคที่เท่แบบ hippie ได้แล้วค่ะ มาดูลุคที่สามกันดีกว่า สำหรับวันสบายๆนะคะ ลองหาเดรสยาวตัวหลวม แขนบานๆนะคะ มาใส่กับรองเท้าส้นตึกสีขาว เพื่อให้ดูดีมีเอวมากขึ้นนะคะ ก็ต้องลองหาเข็มขัดเส้นเล็กๆนะคะ มาใส่เพื่อเพิ่มให้ลุคเนี่ยดูดีขึ้น และเลือกกระเป๋าลายดอกไม้มาใช้ แค่นี้นะคะ ก็จะได้ลุคแบบสบายๆ style hippie ในวันธรรมดาในสามลุคได้แล้วล่ะค่ะ
พบกับพวกเรา Tom and Strawberry ได้ที่นี่ ติดตามชมพวกเรากันนะคะ